นางเอกหมอลำคิวทองแอน อรดีเผยไม่เคยหยุดพัฒนาทุกโอกาสที่เข้ามานางเอกหมอลำคิวทองแอน อรดีเพชรบ้านแพงเผยไม่เคยหยุดพัฒนากับทุกโอกาสที่เข้ามาพลิกโฉมแฟชั่นหมอลำยุคใหม่เสื้อผ้าหน้าผมสุดเป๊ะ กลายเป็นนางเอกหมอลำคิวทองไปแล้วตอนนี้สำหรับหมอลำสาวเน็ตไอดอลชื่อดังแอน อรดีเพชรบ้านแพงจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าเปิดไปดูไลฟ์สดกลุ่มปิดที่ไหนก็เจอหน้าเธอตลอดนาทีนี้แฟนๆยกให้เป็น ราชินีหมอลำเบอร์หนึ่งในยุคนี้เลยทีเดียว นอกจากเสียงดีร้องเพลงเพราะยังมีฝีมือด้านการแสดงเป็นนางเอกภาพยนตร์ด้วยโดยหมอลำสาวเดินทางมาโปรโมทภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจวด ผลงานหนังเรื่องล่าสุดของเธอซึ่งแอน อรดีได้เปิดใจกับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ถึงการจัดสรรแบ่งเวลาคิวงานที่แน่นเอียดแม้ในช่วงโควิดรวมถึงแฟชั่นนางเอกหมอลำยุคใหม่สไตล์แอน อรดีที่แฟนคลับเห็นแล้วร้องว้าว ออกงานไหนไม่เคยชุดซ้ำเสื้อผ้าหน้าผมสวยเป๊ะตลอดแอนบอกว่าแอนก็อยู่ขั้นที่ยังร้องได้ลำได้เฉยๆยังไม่ได้เก่งระดับนั้นแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนตั้งฉายาให้แล้วก็ชื่นชอบให้กำลังใจ ส่วนคิวทองนั้นแอนว่ามันน่าจะเป็นตามจังหวะค่ะจังหวะจริงๆทุกอย่างเข้ามาพร้อมกันก็เลยทำให้ดูยุ่งยุ่งแน่นๆเปิดไปไลฟ์สดกลุ่มปิดไหนก็เจอแต่แอน อรดี ไปทุกกลุ่มแล้วค่ะตอนนี้หัวเราะในวงการหมอลำซึ่งตอนนี้กลุ่มปิดใครก็สามารถทำได้มันก็เลยกระจายกันไปนอกเหนือจากวงใหญ่ๆแล้วศิลปินก็ทำเองได้เหมือนกัน ถ้าเราสามารถไปช่วยได้ก็จะไปอยู่แล้วเพราะในช่วงนี้ใครๆก็ลำบากกันเพราะว่าหมอลำก็แสดงไม่ได้ ถ้าเกิดเขาอยากจะเชิญเราไปแสดงร่วมสนุกด้วยก็สามารถพาแฟนคลับเราไปด้วยให้ไปซื้อบัตรทำให้เขามีรายได้ด้วยมันก็เหมือนการช่วยกันไปในตัวค่ะแอนก็ยินดีแฟชั่นหมอลำยุคใหม่สไตล์แอน อรดี เราไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองมีอะไรใหม่ๆมาให้เขาเห็นตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องการแต่งตัวแอนจะทำการบ้านกับช่างหน้าช่างผมขออย่าซ้ำแฟนคลับเห็นแล้วตื่นเต้นกับเราตลอด ส่วนตัวแอนก็สนุกไปด้วยเพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบและรักอยู่แล้วตอนเข้ามาอยู่หมอลำแรกๆเราลองแต่งเข้มแล้วเราดูมีอายุกว่าเดิมทั้งที่เราแค่อายุ 16-17 เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราจะต้องแต่งเข้มด้วย แต่ก็ยังโดนผู้ใหญ่ดุนะคะไม่ได้ต้องแต่งนะบางทีเราทำทรงผมเราคิดว่ามันน่าจะได้แต่ก็ยังมีคนในวงเขาหัวเราะจนมาถึงวันหนึ่งที่เราทำแบบนี้ของเรามาตลอดก็เลยทำให้เป็นที่ยอมรับว่าจริงๆแล้ว หมอลำก็ไม่ได้มีขีดจำกัดว่าจะต้องแต่งแบบเข้มเสมอไปแต่งแบบไหนก็ได้ขอให้เป็นตัวเองสไตล์ของแอนจะเป็นในแนวของหวานก็ได้เปรี้ยวก็ได้ก็ไม่ได้เชิงว่าเปรี้ยวมากจนแบบโปแต่เราก็ยังซ่อนความซน ซ่อนความเซ็กซี่ไว้ได้อยู่เหมือนกันจริงๆแอนไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยเราเป็นคนที่ดื้อเหมือนกันค่ะขี้เล่นถ้าเล่นก็เล่นสุดถ้าทำงานก็จะนิ่งๆหน่อยแต่ character หน้าเวทีจะเป็นนางเอกคนก็ชินแล้ว นางเอกหนังผู้บ่าวไทบ้านอีสานจวดแอนรับบทเป็นเฟิร์นค่ะ character เป็นสาวโรงงานเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องดูแลน้องสาวและคุณแม่เป็นคนที่จริงจังตั้งใจกับการทำงานและจริงจังเรื่องความรักค่ะใกล้เคียงกับตัวตนเรามากๆแค่เปลี่ยนแค่ชื่อหัวเราะและเปลี่ยนอาชีพเฉยๆนอกนั้นก็คือเหมือนแอนเลยเป็นคนตั้งใจค่ะจริงจังและรักครอบครัวรักคุณแม่รักน้องรักเพื่อนฝูงชอบเฮฮาปาร์ตี้ สู้ชีวิตทำทุกอย่างเพื่อจะให้ชีวิตและครอบครัวดีขึ้นแอนเล่นหนังมีคนถามจะออกจากหมอลำแล้วใช่ไหมไม่ใช่ค่ะมันเป็นโอกาสหนึ่งที่เราสามารถแบ่งเวลาได้และเราก็สามารถคุยกับผู้ใหญ่คุยกับหัวหน้าวงได้ว่า หนูจะแบ่งเวลาของตัวเองนะหัวหน้าก็จะเข้าใจว่าแอนไปตรงนี้แต่แอนไม่ได้ทิ้งงานแอนกลับไปแอนก็ทำงานเต็มที่ซึ่งแอนก็จะต้องทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นเพราะแอนไม่ได้มีเวลาได้ไปอยู่ตรงนั้นนานเหมือนเขา พอแอนไปแอนต้องได้เลยจากนักร้องหมอลำมาเล่นหนังยากไหม ยากค่ะเพราะว่าแอนไม่เคยได้เรียนการแสดงเลยเราอาศัยเทคนิคของการดูหนังดูละครแล้วก็อาศัยศิลป์แสดงของลำเรื่องหมอลำเข้ามาเสริมด้วยหมอลำก็ยากค่ะยากในการตีบทเหมือนกันไหนจะมาจำกลอนลำด้วย แต่หนังจะเน้นอารมณ์การแสดงสีหน้าแววตาและจำบทด้วยต้องขอบคุณทีมงานผู้กำกับโปรดิวเซอร์ที่ให้คำแนะนำรวมไปถึงน้องโอบโอบนิดพระเอกของเรามีส่วนช่วยแนะนำได้เยอะมากๆเราเป็นแฟนคลับน้องอยู่แล้ว ได้มาร่วมงานกันก็รู้สึกตื่นเต้นนึกว่าเป็นความฝันไม่คิดว่าจะมามีโอกาสได้แสดงกับนักแสดงมืออาชีพและไม่คิดว่าโอบจะพูดภาษาอีสานได้ดีขนาดนี้เพราะว่าทั้งเรื่องโอบจะต้องพูดอีสาน เขาเป็นคนที่ทำการบ้านมาดีค่ะและมีความตั้งใจในหน้าที่ของเขา ทำให้ทุกอย่างไม่ได้ยากผ่านไปได้ด้วยดี ฝากผลงานหนังเรื่องผู้บ่าวไทบ้านอีสานจวดวันที่ 18 พฤศจิกายน นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ